สวัสดีทุกคนคุณอยู่กับ Sage ใน SAGE Biker รอบนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ safety นะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ pressure tire ซึ่งผมเชื่อได้ว่าคนที่ขับรถยนต์มาตลอดเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แต่ว่า base เราผมเชื่อว่า fan base ผมเนี่ย ขับรถยนต์มาตลอดเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า tire pressure ของเราเนี่ย เติมเท่าไหร่ และอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า pressure label แม่งอยู่ตรงไหน ที่สำคัญคือตัวเลขที่เห็นเนี่ย หน่วยมันคืออะไรกิโลพาสกาล PSI เนี่ยมันคืออะไร และที่สำคัญเนี่ย อย่าลืมมันมีเรื่อง temperature หรืออุณหภูมิมาเกี่ยวข้อง มันก็อาจจะงงอีกว่าพอเราดูฉลากเนี่ย มันจะต้องเติมตอนไหนใช่ป่ะ ก็ อันนี้อาจจะเป็น concern ผมด้วยส่วนหนึ่งก็คือผมขับรถใช่ไหมทุกคนก็เติม N2 กันหมดแล้ว หรือไนโตรเจนเนี่ย อย่างนี้ bike เนี่ยมันหา ที่เขารับทำเลยไนโตรเจนเนี่ย มันไม่รู้มันมีไหมนะ แต่หาไม่เจอแต่เคยแบบเหมือนขับรถไปเติมลมไป refill N2 เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าอาจจะใจบริการอะเหมือนกับว่าให้ขี่ bike มาแล้วเขาทำให้ฟรีอะไรเงี้ย แต่ผมไม่รู้ว่า เออมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ ก็แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราพูดถึงเรื่อง tire pressure ในแง่ที่เป็นออกซิเจนก่อนละกัน ก็สำหรับคนที่ไม่รู้เลยเนี่ย แต่ละ type ของ car หรือ bike เนี่ย มันก็อาจจะมีแม้ว่านะ circumference หรือหน้าสัมผัสหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะเท่ากันเนี่ย แต่ว่า purpose หรืออะไรมันต่างกันเนี่ย เพราะฉะนั้น tire pressure มันก็จะต่างกันด้วยเหมือนกัน ซึ่ง engineer หรือ scientist อะไรเนี่ยเขาออกแบบมา แล้วเขาก็จะเขียนไว้เป็นสเปคแปะไว้ให้อยู่ในรถแต่ละคัน ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ย มันก็อยู่บริเวณนะ ส่วนใหญ่บริเวณเสา B ก็คือจุดที่มันยึดล็อกตรงประตูอะประตูหน้า อย่างนี้ถ้าเป็น bike เนี่ย อย่างของผมเนี่ย CB 150R เนี่ย มันจะอยู่ตรงนะสลับกล้องได้ป่าวะจะอยู่ตรง อย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะมีบอกล้อหน้าล้อหลังโหลดเท่าไหร่ มี passenger ไหมอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมี passenger มันก็ถ้าไม่ได้โหลดเยอะอ่ะ มันก็แทบจะไม่ต่างอย่างเงี้ยอย่างของผมถ้าสังเกตดูเนี่ยหน่วย PSI นะ ข้างหน้าจะเป็น 29 ใช่ป่ะ ข้างหลังจะเป็น 33 ซึ่ง แน่นอนวิธีการวัดมันก็เราก็จะมี pressure gauge บางคนก็อาจจะซื้อไว้ของผมเนี่ย แม่งหายไปแล้ว ไม่ได้ใช้นานเดี๋ยวนี้รถเทคโนโลยีมันดีไงมันก็เป็น TPMS อะไรหมดแล้วใช่ป่ะ Bike ก็มีผมก็ซื้อมาติด มันก็จะเป็นตัวประมาณ อย่างเงี้ย เนี่ย มันก็จะเป็น ล้อหน้าล้อหลัง มันก็เป็นของไม่ได้มียี่ห้ออะไรแต่คิดว่ามันอาจจะใช้ได้แล้วก็ตรงอะนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง มา test ดูด้วย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า กลับมาที่บอกอะนะ คือ สเปคผมเนี่ยล้อหน้ามันจะ 29 ใช่ไหมข้างหลัง 33 จะเห็นได้ว่ามันยังอ่อนแม้ว่าอันนี้ผมจะขับมาประมาณขี่ประมาณสัก 5-6 กิโลแล้วอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องเติมลม ซึ่ง อาจจะแทรกเผื่อไว้ให้ด้วยเลยนิดนึงคือ ที่บอกอะมันมีเรื่อง temperature ใช่ไหม ส่วนใหญ่ ถ้ารถเนี่ยมันเกิน 3 กิโลเมตรเนี่ย มันก็จะถือว่าเป็น operating temp ละ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย ผมไม่รู้เป็นที่ N2 ไหมนะ N2 มันจะพองขึ้นประมาณ 2 psi อันนี้มันวิ่งไปแล้วเนี่ย ผมก็จำเป็นจะต้องเติมเผื่ออย่างถ้าหน้า 29 ผมคงอาจจะเติมไปสัก 31 เพื่อที่ว่าพอมันเย็นลงมันลงสัก 2 psi มันจะได้ถึง 29 เดี๋ยวจะต้องมากกว่านั้นนะ ข้างหลัง 33 ก็อาจจะเติมสัก 35 36 อะไรเงี้ยนะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีไอ้พวกที่แบบ สายจอดอะไรอีกนะ แต่ว่าเนี่ย อ่ะ เรารู้หลักการแล้วนะว่า โอเค Tire pressure คืออะไร การแปรผันระหว่าง temperature operating temp อะไรยังไงคืออะไร ทีนี้ สิ่งต่อไปที่สำคัญก็คือ อันนั้น มันเรียกว่าอะไรวะ ที่เติมลมอะจำภาษาอังกฤษไม่ได้ เอาไว้เดี๋ยว ให้ดูก่อนแล้วกัน ผมก็จะพามาดูสำหรับ อาจจะ beginner ทุก ๆ อย่างเลย หรือแม้กระทั่งขับรถมานานแล้วไม่เคยได้เติม นั่นก็คือที่เติมลม วิธีการใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เขาก็จะมีเขียนให้อยู่อะไรเงี้ยนะ เราก็แค่ เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มลงตามที่สเปคที่บอก แล้วจำได้ใช่ไหมที่ผมบอกว่า คุณคงไม่ได้แบบขับออกมา100 เมตรแล้วได้เติมอ่ะ คุณคงจะต้องขับมาประมาณนึงอ่ะ เกิน 3 กิโลเมตรขึ้นไป เพราะฉะนั้น การเติมเราควรจะต้องเติมเผื่อไว้ด้วย อย่างเมื่อกี้ล้อหน้าผม 29 ใช่ไหม ผมอาจจะลองเติมเนี่ยที่ 30 32 psi เผื่อไว้เลย วิธีการก็ พอดีมาคนเดียวนะ มือมันจะอาจจะวุ่นวายนิดนึง เราก็จะเอาเนี่ย หัวจ่ายอันนี้มานะ อ่ะเราจะเริ่มที่ล้อหน้าก่อนเพราะที่ผมบอกผมก็จะต้องเผื่อไว้อะนะ ระหว่างที่เติมใช่ไหม หน้าจอมันก็จะมีเนี่ยเลขขึ้น มันก็จะแจ้งสถานะว่ามันเติมเข้าไปอะไรเท่าไหร่แล้ว โอ้ยยุงกัด มันก็จะเนี่ย มันจะจอดไว้นานมันเลยต้องเติมนานหน่อยนะก็ เดี๋ยวพอมันได้เสร็จมันก็จะมีเสียงเตือน เนี่ยได้ละ อ่ะโอเคครับก็เติมลมเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้มันเครื่องมัน error สักอย่างอะไรไม่รู้ที่ ล้อหลังผมปรับเป็น 36 PSI แล้วมันเติมไม่ได้ ก็เมื่อกี้ บอก เจ้าหน้าที่เขามาช่วยดูให้เขาก็เติมให้ได้นะแต่ว่า เดี๋ยวรอดูเกจมันอ่ะเหมือนเกจมันไม่ตรง งั้นนะ แต่เอาเป็นว่าเนี่ยคือหลักๆวิธีเติมลมอ่ะก็ เช็ค ตอนที่มันเย็น ถ้าล้อมันร้อนเนี่ยก็เติมเผื่อสัก2 2-3 PSI 2-4 PSI ด้วยแล้วแต่ ชนิดของ แอร์นั้นน่ะมันจะเป็น O2 หรือ N2 แล้วก็ เนี่ย หน้าตาเครื่องเติมลมไม่มีอะไรมากก็ตั้ง ลบกับบวกแล้วก็เอาหัวจ่ายไปจ่อ ก็ นอกสถานที่อะนะ ไกด์วันนี้ก็ จบประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวอาจจะลองไปเติมที่หนึ่งดูก่อนถ้ามันเกจมันไม่ขึ้นนะ